พวกที่เพิ่งเข้ามาภาคเช้าอ่ะบอกบอกให้มันผลัดเวรกับเราเลยนะภาคเช้าอ่ะ
เหี้ย ลูปนรกสัตว์อ่ะ
รอภาคเช้าก่อนไปนะ
ตำรวจเมืองเราแม่งคึมจัดอะลุงผมว่า
มีคนดักเรเบลยังถามเลย
โอ้มันผมว่ามันไม่เข้าหรอกเลยเบลอะ ไม่เข้าแน่นอน
แต่น่าจะไม่เข้าบ้านด้วย
เดี๋ยวเกม ใช่มันไม่เข้าไหนทั้งนั้นอะมัน หลบครึ่งชั่วโมงมันก็ออกเลย
สัตว์จงสัตว์เป็นจำมาโอเวอร์เป็นควยอะไรสัตว์ เพลงโอเวอร์พอนะผมชอบอ่ะ นี่ไดมอนเฮดไปเซิร์ก นี่มึงดูไดมอนเฮดจีบสาวอยู่ ดูเปด้วย
ถามไว้ก่อนไงครับ
หน้าแม่งหน้าทรงเดียวกันหมดเลยนะ
เปด้วยเปด้วย
ติดตามมาตั่งเต่วอครับ ขอบคุณสตอรี่มันมันเก้เหงาแก้โค
เร็วลุงเนี่ยมาแล้วเดี๋ยว
ครับ
วิดครับผม
ลุงมาแล้วลุงไม่นอนเหรอครับเนี่ย
ตามเอาให้พวกมันอาวุธหายหายไปสามคนแล้ว
อืมไม่มันวิ่งแล้วนะครับลุง
ใช่หรอมันยังไม่ไปนอนอีกเหรอไอ้เหี้ย โอ้โหพวกมึงแม่งวนลูปสัตว์อะไอ้เหี้ยกูบอกเลยของจริงเหี้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยลูปนรกอะไอ้สัตว์
ออกไม่ได้ แล้วแม่งก็ออกไป ออกไม่ได้ด้วย
รอต่อเหมือนเดิม
เชี่ย
เฮ้ย ไอพวกที่เพิ่งเข้ามาภาคเช้าอ่ะบอกบอกให้มันผลัดเวรกับเราเลยนะภาคเช้าอ่ะ
เหี้ย ลูปนรกสัตว์อะ
รอภาคเช้าก่อนไปนะ
ไอ้สัตว์ ลูปไอ้เหี้ยตั้มเลยอะเหมือนลูกพี่มึงโดนเลยอะ
<coughs> เอาคือลูกพี่ผมครับ
ก็ก็ก็ถือว่ามารับแทนไอ้ตั้มแล้วกันอย่าง
ไม่แต่กูนะอยู่ที่กูนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
นั้นนะลุง <laughs>
เออกูชอบกูชอบมึงต้องเล่นเวนี้เว้ยเหี้ยถ้ามึงจะมาสุดทางแล้วอ่ะต้องแบบนี้แหละต้องแล้วเว้ย เนี่ยไดมอนเฮดไอ้เหี้ย ต้องแบบนี้เว้ย
ไหนมันโทรภาคเช้าได้ภาคเช้ามาอย่าง
มานี่มานี่มานี่อีกแผนหนึ่ง
รอกำลังกำลังเข้าแล้ว
ถ้าหมอเหลือประมาณสักสองคนอ่ะมึงแทงหมอทีละคนอ่ะพร้อมกันอ่ะจบ
ตอนนี้หมอหกแล้ว
ไม่ถ้าหมอแบบไอ้นี่หมดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเออเว้ยสัตว์
ตำรวจมันมี เอ ดีลุง
เออไม่เออว่ะไอ้เหี้ยตำรวจมี
<laughs> หาเรื่องโดนเบคลิสเลย
มันไม่ใช่ยุคนั้นมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้ว
มึงแม่งของจริงว่ะมึงกดแคสมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยแล้วแล้วกูเห็นมันมีสวิตช์เบสด้วยนี่
เก็บแล้วลุง
เก็บแล้วครับ
มันเอามันมันมันเออมันเออแล้วมันก็เอาเข้าตู้ไปแล้วลุง
เออแล้วเอาเข้าตู้ใช่ไหมอ๋อแอบมาเก็บอาวุธถูกต้องไหม
ใช่ครับมันเก็บอาวุธกันหมดแล้วตอนนี้มันเหลือมันเหลือแต่หมัดเปล่า
ถ้ามึงดัก ถ้ามึงดักจุดนะไอ้เหี้ยแล้วเจอนะแจ็คพอตเลยอ่ะยังไงก็ได้เว้ยอาวุธหายแน่นอนเว้ย
ช่วงตอนรอหมดพอดีลุงช่วงนั้นเอ้ยตำรวจ
ไม่มันเป็นช่วงตลอหมดอะลุง
อ๋
หมอหมดพอดีลุง
ตอนตอนนั้นหมอหมอมันเหลืออยู่เก้าคนตอนที่มันเข้าตู้อะ
อ เออ
ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ไม่ได้
แล้วทำไมทำไมเขาขึ้นอาวุธไวจังอ่ะหรือว่าอันนี้เป็นผู้เล่นในในประเทศอยู่แล้ว
นี่ก็ไม่แน่ใจครับ
ใช่ปะเป็นผู้เล่นอยู่ในประเทศอยู่แล้วปะ
เขาก็ มีมีเข้ามาบ้างครับลุง มีเข้ามาก่อนหน้านั้น
อืมก็ก็คนนี้ใช่ไหมมีสวิตช์เบสนี่แหละ
ใช่ครับผม
พูดถึงมันไม่น่ามีขั้นต่ำเลยเนาะตำรวจกับหมอกรีดแน่นอน <laughs> บ้านป่าเมืองเถื่อนเลยถ้าไม่มีขั้นต่ำอะ
มึงก็แบบว่ามึงไปแลกเลยเหี้ยเก่งจริงเปล่ามึงแลกป่ะขั้นต่ำอ่ะไม่มีขั้นต่ำอ่ะ ไม่เปลี่ยนไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรอ่ะเออแต่ลืมไปแม่งเขาเขายังไม่ได้ลงชื่อหรือเปล่า
ใช่ครับลุง
เฮียไดมอนเฮดจงเจริญว่ะไอสัตว์ของจริงจัด
อย่าเลย
เอ้ยแล้วถ้าลุงลุงเขาบอกว่าไปอยู่ไหนไม่เห็นด้วยจะไปได้ไหมล่ะรับไหมเนี่ยผ่านเกณฑ์ไหมเนี่ยสเกลพลังอ่ะ
ได้ครับลุงยินดีต้อนรับครับพี่
กูจะเป็นหัวหน้าแทนไอ ไอบอลอะ
ได้ครับลุงได้ครับ
เหมือนว่าไอเฮียบอลมันยังเอาพวกมึงออกมาไม่หมดอะของอะของที่มึงมีอยู่อะ
แต่ตอนมาลุงมาเล่นด้วยผมได้ประสบการณ์โคตรเยอะเลย
เหมือนมันยังดึงพวกมึงมาไม่สุดอะ แต่กูสามารถดึงพวกมึงออกมาสุดได้อะ
เป็นไงมึงคือเพชรจำไว้ฟังกูมึงฟังกู
ใช่ทุกคนมันมีเพชรอยู่ในตัวทั้งนั้นเว้ย มันขึ้นอยู่ว่ามึงจะดึงออกมาได้ตอนไหน
เอ้ยถ้ามึงว่างเนี่ยมึงมึงไปเฝ้าไอ้นั่นดีกว่าจริงๆนะเว้ย
มึงรู้ป่ะ ฝึกนานน่ะ จะได้จักกะ มึงรู้จักเนนไหม กูเห็นเนนบางๆในตัวพวกมึงอะ
ผมขอเป็นสายเพศแล้วกันลุง อาเธอร์ไปดูมันที่คนหนึ่ง
เดี๋ยวผมผมขอไปดูก่อนลุง
เอาไปดูดิ
เออมึงมึงมึงควรไปดูนานแล้วจริงๆตอนเนี้ยตั้งแต่เขาบอกว่ามึงคือเพชรอะ
คิดถึงเสียงอาเธอร์ว่าหวัดดีนับ
โคดักแชทดิคนกันอยู่ไหนแล้ว
แล้วมันเหมือนจะเข้าบ้านได้ตอนไหนอะ
เออ วันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าพรุ่งนี้ประมูลรถไหมเนี่ยมีตังค์กันปะ
ครับผมดีเลยสิบห้าวันอ่ะ
มีตังค์ประมูลรถกันไหมเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือต้องประมูลรถนะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
มึงต้องมีอ่ะถ้ามึงไม่มีรถมึงก็อุ้มไม่ได้อ่ะ ต้องได้สักคันหนึ่งอ่ะ
ไอไอไอแวร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวขอไปนะครับ
เฮ้ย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 มันอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ย มันผมจะมองว่าแก๊งที่อยู่มานานไปกดแก๊งแบบนั้นมันมันก็
สิบจุดหนึ่งศูนย์ ไอแฮฟซีทู
ไม่ใช่นะเพราะว่าอย่าลืมว่าต่อให้ อืมผมมองว่ามันไม่ได้เป็นการกดอะถ้าแบบว่าไดมอนด์เฮดอยู่เฉยๆอะ
ไอ้บ๊อบมันยังมีอาวุธอยู่เลยไม่ใช่เหรอลุงคนเนี้ยมันไม่ได้หายหรอ
มีมีสวิตช์เบส
พวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity.